ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Tax Point นะคะ ในระบบของภาษีมูลค่าเพิ่ม Tax Point คืออะไร Tax Point ก็คือเรื่องของจุดที่ต้องออกใบกำกับภาษีนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันนิดนึงค่ะว่าไอ้ Tax Point เนี่ยมันแยกตามธุรกิจของที่เราทำธุรกิจนะคะ เช่นถ้าเราเป็นธุรกิจเช่น เทรดดิ้ง หรือว่าผลิตและจำหน่ายสินค้านะคะ สองกลุ่มนะคะ Tax Point มันก็คือเกิดเมื่อเราได้มีการส่งมอบสินค้าให้ลูกค้านะคะอันนี้กับอีกอันนึงธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจบริการหรือธุรกิจ service นะคะ Tax Point ของธุรกิจกลุ่มนี้ก็คือเมื่อได้รับชำระเงิน เพียงแต่ว่าไอ้ทั้งสองกลุ่มนะคะมันก็มีเงื่อนไขที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขออนุญาตเอ่ออธิบายในกลุ่มของที่หนึ่งก่อน กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยเป็นธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าเป็นโรงงานผลิตนะคะแล้วก็จำหน่ายสินค้าด้วย หรือว่าเราเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่า trading คือซื้อมาขายไปไม่มีเรื่องของระบบผลิตไอ้กลุ่มตรงนี้ค่ะเกณฑ์จริงๆมันคือเรื่องเมื่อเราส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าถึงจะต้องเป็นจุดที่ Tax Point เกิดขึ้น คือจุดที่เราต้องเปิดใบกำกับภาษีขายให้ลูกค้านะคะ ก็คือทุกครั้งที่เรามีการส่งของก็ต้องเปิดใบกำกับภาษีณวันนั้นนะคะเขาเรียกว่าจุด Tax Point แต่ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงค่ะว่าถ้ากรณีที่เราเนี่ยมีการรับเงินมัดจำก่อน อันเนี้ยวันที่รับเงินมัดจำเราก็ต้องออก Tax Point ณวันนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราเราผลิตสินค้าหรือว่าเราขายสินค้าเนี่ยเราก็กังวลเรื่องการจะเก็บชำระหนี้ไม่ได้ เราก็เลยต้องมีการเออให้ลูกค้าวางเงินมัดจำเราก่อนนะคะกรณีเงินมัดจำเนี่ยเราก็ถือว่าเรามีการรับชำระเงินก่อนที่จะมีการส่งของนะคะ อันเนี้ยก็ต้องออกใบกำกับภาษีขายแล้ว Tax Point มันเกิดแล้วนะคะ ก็โอเคอันนี้สำหรับกรณีที่เทรดดิ้งหรือผลิตเพื่อจำหน่ายนะคะ กับอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอ่ออย่างเช่นนะคะ รับทำบัญชี หรือว่ารับทำพวกสื่อสิ่งพิมพ์ทำโฆษณาอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ค่ะ Tax Point จะเกิดเมื่อเรารับชำระเงิน กรณีกรณีที่เรามีการส่งงวดงาน เช่นอ่ะทำงานเสร็จมีการออกใบแจ้งหนี้ มีการวางบิลลูกค้าส่งมอบงานอย่างนี้นะคะ ก็ Tax Point ยังไม่เกิดนะคะ เพราะถือว่างานตรงนี้ลูกค้ายังไม่จ่ายชำระเงินให้เราแล้วเราก็ยังไม่ได้รับชำระเงินนะคะ อันนี้วันที่เราส่งมอบงานยังไม่ต้องมีการออกใบกำกับภาษีเราจะออกกันก็ต่อเมื่อลูกค้าชำระเงินเราแล้วนะคะ ทีนี้มีธุรกิจที่กรณีพวกรับเหมาก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างนี่ก็เป็นธุรกิจที่ให้บริการเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจรับจ้าง ก็ Tax Point ก็เกิดเมื่อรับชำระเงิน กรณีที่ เอ่อ Tax Point เนี่ยค่ะ ในกรณีของสินค้าที่เป็นธุรกิจบริการเนี่ยค่ะ ถ้ามีการรับชำระเงินก่อนที่จะมีการส่งของ Tax Point ก็เกิดก่อนเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นกรณีเมื่อกี้ค่ะ ธุรกิจธุรกิจที่เป็นรับเหมาก่อสร้าง หรือว่ามีการเอ่อทำงานชิ้นใหญ่ๆ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆค่ะ เรามีการรับเงินมัดจำจากลูกค้าเป็นงวดงวด งวดแรกที่เรารับเงินจากลูกค้าก่อนที่เขาเรียกว่าไอ้ไอ้พวก down payment นะคะ อันนี้เราก็ต้องมีการออกใบกำกับภาษีก่อนเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเรายังไม่มีการส่งงวดงาน เราก็ต้องออกใบกำกับภาษีขายแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังกันนิดนึง เพราะว่าบางทีเราถือว่าเอ๊ะเราเป็นธุรกิจบริการแล้ว Tax Point เกิดเมื่อรับชำระ ก็ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าต้องชำระทั้งก้อนถึงจะเปิดใบกำกับภาษีขายนะคะ เราก็ทุกครั้งที่มีการรับเงินก็ต้องเปิดใบกำกับภาษีขายณเวลานั้นเลยนะคะ ทีนี้อ่ะก่อนที่จะจบคลิปพี่เก่งขอสรุปนิดนึงนะคะ Tax Point ของธุรกิจแบ่งเป็นสองอย่าง อันแรกคือกลุ่มที่เป็นเรื่องของผลิตและจำหน่ายหรือเทรดดิ้งนะคะ ซื้อมาขายไป Tax Point เกิดขึ้นเมื่อส่งของนะคะ เมื่อมีการส่งมอบสินค้า มีการโอนกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้าแล้วเนี่ย Tax Point เกิดณวันนั้น ถ้ากรณีที่มีการรับชำระเงินก่อนที่จะส่งของ Tax Point ก็เกิดณวันที่รับชำระเงินนะคะ อีกกรณีหนึ่งกรณีกลุ่มที่เป็นธุรกิจ service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรับเหมาก่อสร้างให้บริการต่างๆนะคะ ทุกพวกนี้ค่ะ Tax Point เกิดขึ้นเมื่อรับชำระเงิน ไม่ว่าชำระบางส่วนหรือชำระเต็มจำนวนนะคะ วันที่เรามีการส่งมอบงาน Tax Point ยังไม่เกิด วันนั้นเราก็แค่เปิดใบแจ้งหนี้กับแค่วางบิลหรือว่าเป็นเรื่องของการส่งงวดงานเฉยๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารับเงินก็ค่อยเปิด Tax Point นะคะ โอเค วันนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Tax Point ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ